สบายดีพี่น้องลุงป้าอาทุกท่านเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับช่องก๊อปปี้คือเก่านะพี่น้องก๊อปปี้ก็สิได้มากู้ข้าวฝนตกค่ำเด้อพี่น้องเอ้ยแบบมันบ่แห้งก็สิได้กู้แล้วย้านฝนตกมาอีกเนาะโอ้เข้าป่าฮือถ่าย
เบิ่งท้องฟ้าฝนสิตกหลายมื้อ
ก๊อปปี้กำลังมาแต่บ้าน หากแดดออกมาอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยแดดน้อยหนึ่งมื้อเช้านี่ตกมาห่ำหมดเลย
เอาขนาด
ห่ำเป็นห่ำห่ำเขาตัดพี่น้องเอ้ยมันก็เลยแบบมัดยากนี่เพราะคันบ่คือเขาเกี่ยวเลยเขาตัดพอมันลงร่องเพืองฝนตกห่ำ
ตัดผัดตัดชุ่มๆใช่พี่น้องเอ้ยอันมือกล้องนะสิไหสิห้องกันสิไปมัดเขานี่นะบ่จักสิไหหรือสิห้องดี
สี่หาสี่ห้อง ห้องนะแม่
ห้องก็ย่านเขาว่าสิว่าพี่บ้าเนาะอีกก็สิว่าก็เลยบ่กล้าห้องซะตัดอันต่อเพื่องสูงพี่น้องปกตินะตัดต่ำๆหนึ่งมันจังบ่ลงต่อเพื่องมันก็เอาเข่ากู้กู้กู้ไปแล้วง่ายๆซะ
เบิ่งแหน่พี่น้องนี่เว้าเป็นท่าน
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็สิไปมัดเขาเนาะสมมือก็เสียหนึ่งหรือว่าคนหลักไปนั่นแหละพี่น้อง
ใส่ศพมือ ไผสิได้หลักเด้หมาขาไป
คันสิว่าเอ็ดมันเสียจังน้อยอันจังน้อยเขาสิหายหัวเนาะแม่ใหญ่สิหายหัวว่าไปเฮ็ดมันเสีย
ไปย่างย่าง เอาตอกเอาตอก
เขาก็ต้องว่าหลักเลยพี่น้องเลยต้องว่ามีคนหลักไป
มือกล้องเฮาน้องไม้เนาะน้องไม้สิลงไปมัดเก่า
ต่อต่อจากไว้เอาลายไปเลยนะต่อ
เอาหลายเติบอืมอันนั้นเกี่ยวบ่แล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ก็ปีตัดแล้วก็ได้ครึ่งหนึ่งครึ่งให้พ้นมาเลยก็เลยหย่าซะมื้อนี่แบบห้ำอีกแล้วเช้านี่เปียกเบิดอีกเลยโอ้บ่ไหว
เที่ยวห้ามไปไปพี่น้องไป
พี่ช้างก็ลงเป็นได้ทีมงานเขาเปียกเฮา
หนักอยู่พี่น้องคนก็เป็นหวัดเพราะจักว่าติดโควิดก็บ่จักเนาะ
ให้แล้วพี่น้องเอ้ยมัดเขาเปียกนะ
โอ้ยได้มันเข่าผู้เดียวละหายผู้ชายผู้ชายจะปวดเรา
ฝนตกค่ำ
มัดเขาเปียกพี่น้องผูกเบิ่งนะสีมือเขาปีตัดนะบู้สุดยอด
เก้าดอกก็ให้นะจะกินเล่นอยู่เรื่องเงือจูงน้อง
โอ้ยไก่กะซะหมุนเบิด
เขาเปียกพี่น้องก็เปียกสิตัดให้มันเบิดผัดฝนผัดมาตกผัดมันยังมาตกซ้ำนำเข้าไปอีกนะ
อืมพี่น้องบ่าวก๊อปปี้กำลังไปหมัดละบาดนี้
มาข้าวเปียกโอ้หนักอันนี้
<laughs> นัก
ปั่นให้ดอกอันนี้นะ
มัดข้าวเปียกเนาะพี่น้อง ข้าวเปียก คันภาษาไทยเขาเอิ้นว่ากล้วยจับเนาะ
<laughs> อืมก๋วยจับบ่เอิ้นข้าวเปียกเพิ่นเอิ้นก๋วยจับ
ว้าวพี่น้อง
นะ
อืม
สมัยโยนขึ้นรถไถนี่ฮะ
มือกล้องเงื้อคือไทยบ่ได้เลยพี่น้อง
<laughs> อย่ามันมันใหญ่แล้วเด้อจังน้อยสิโยนขึ้นบ่ได้อีหลีรถไถทางรถไถมันก็สูงจุงพี่น้องเอ้ย ไปโยนขึ้นน่ะมัดคันมัดที่ใหญ่ๆเนี่ยตกลงมาใส่หัวมือกล้องพร้อม
แบบนี้แหละ
รถไถมันสูงบ่แม่นมือกล้องเตี้ยเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้ก็ทำคนทั่วไป บ่ได้เตี้ยบ่ได้สูง พูน ก็อย่างมั่นใจเลยนะเขาสิว่า อันน่ะ สองไอ้น้องเพิ่นน่ะ ฮุบ ฮุบฮุบเขาเนาะนั่นน่ะ มีคนฮุบให้แล้วก็บ่ได้ยากดอกพี่น้องเอ้ยจับมัดเจ้ามัดโลด สบาย อืมสบายกว่าฮุบอีก จับมัดฮีจ้าแล้วก็มัดมัดฮีจ้ามันมันมัดโลด บ่ได้ยาก <laughs> ต้องไปว่ามันง่ายเนาะไม่ใช่ไปว่ามันยาก <laughs> สองคนน่ะบ่มีวีแววเลย บ่ปากมีแต่ติ้งซื่อๆเนาะ มัดอยู่ข้างหน้านี่คือสิง่าย มันมันตกห้ำเขาซื่อๆมันก็เริ่มแดดอบอ้าวแบบอบขนมรสนี่ อยู่ในท้องพระครับพี่น้องเอ้ย วิทย์มื้อนี้ไปกะยานมันตกลิ้นไปเรื่อยๆ
ว้าดูปั่นย้อมรถ
มันบ่แจ้ง ท้องพระมืดมืด
บ่อยากแค่นบ่
อืม นี่บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยงามได้ มีแต่เขาเขียวไปแถวมันน่ะ เขาชุกก็ยังบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ มันกำลังเริ่มเหลืองๆของผู้อื่นนะมีแต่น่าน เบาก็ปีนแหละสุก
บ่แม่นหน้าก็
นอกนั้น ยังบ่ทันได้สุกเลยเนาะ
หน้าผู้เฒ่า
หน้าผู้เฒ่าเบาก็ปีเบาก็ปีว่ะ อืม หน้าไม่เฒ่าไม่เฒ่าอีกไม่เฒ่าอีกก็ว่าไปที่ คันว่านั่นน่ะกะ เนาะสิยากยัง บ่แม่นไม่เฒ่าเบาก็ปีแท้ๆกับไม่เฒ่าไปอีก
โอ้ไทยนี่ใส่เป็นพังไว้บ่ได้เลย
ก็บ่ใส่เอาเต็มถัง อืม ตอนนี้ก็บ่าวก๊อปปี้กำลังเอารถไถออกเนาะพี่น้องเนาะ ไปคนเอาเขา มาปั่นแล้วเนาะ มัดแล้วแล้วก็ไปค้นบาน ไม่ได้พี่น้องรถไถน่ะก็อันนี้แหละ ปักสูงๆหนึ่ง โอ้ บ่าวก๊อปปี้ก็ เอารถไถลงไปไปตามทางผู้นั้นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห สุดหัวหลังของหมูผู้แหละ แล้วก็มาคนเอาเขาอยู่เทิงพี่ ก็แกงโง่กลับขึ้นมาอีกบ่อนเก่าพี่น้องเอ้ย จักสิได้จักสอบแหละเขาก็เขาเปียก เกี่ยวแล้วก็ยังบ่ได้แล้วอีกได้พี่น้องเอ้ยยังได้ไปตากเขาอีกอยู่ เมื่อยรถพี่น้องเอ้ย บ่ได้แล้วง่าย แต่อัน เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำนี่กะ คันพ้นบ่ตกกะไคแน่อยู่ดอก งานนี่พัดพ้นกะ ตกลงมาห้ามห้ามแต่เขาแล้วก็ยาเด้มันได้พี่น้องท้องผ้านะ มันยังสิตกลงมาอยู่แล้วมันบ่ได้ว่ามันสิเศร้าเดี๋ยวนี้นะ ทางเก่าอีกแล้วพี่น้อง มันมืดมาทางพุ่นอีกแล้ว บ่อนพ้นสิตกนะ เมื่อวานนี่ก็แนวนี้แล้วมืดมาทางผู้ทางอื่นนะแจ้งอะพ้นกับ คันทางน่ะมืดแต่มันตกมาฮอดเฮาโลด คันทางอื่นมืดนะธรรมดานะพี่น้องเนาะโอ้โห โหเดนะ ก้อนก้อนเมฆ บ่มีเลยมีแต่ เมฆฝนสิตกนะพี่น้องเนาะ เนี่ย กล้องเขากล้องนี่ก็กล้องตัวมันแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย
ไก่
อืมไก่
ไก่พาลูกออกละ
คือเก่งแท้นั่นน่ะ
ไก่เจ้าพาลูกออก
อืม อันนี้เขาตัวแห้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิได้แก่มาอีกตัวมันบ่แห้งนะ ไปเบิ่งไปส้มเบาก็ปีแล้ว แก่เขาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้อง
<laughs> นี่ก็มันย่างมาหอดเบาก็ปี ได้เทื่อละมัดปกติเบาก็ปีได้เทื่อละสี่หามัดขึ้นเทื่อหนึ่ง อันนี้มันเข่าเปียกเนาะพี่น้องเนาะ นักนัก
โคตรพ่อนี่นะ
มันนักตี ทั้งครับทั้งคนเนาะบ่าวก็ปีกอะ สองคนเลย
ไปใกล้ๆก็
สองคนคนเขา ผู้หนึ่งก็จัดเขาอยู่เทิงรถไถ ผู้หนึ่งก็คน ผู้ขับก็ได้คนเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวก็ปีหยกกัน นี่ <laughs> คอยถิ่มเด้อคอยถิ่มเด้
สองหมัดมันจะ
อย่านมันน่ะนะ
ได้สารมัด
อืม บ่าวก็ปีก็ได้มาสมาชิกเพิ่มมาอีกแล้วคนหนึ่งพี่น้อง <laughs> ย่อเขาก็จนสิบ่ขืนตาลีโตนขนาดว่าอัน <laughs> ก็ยังบอกแล้วอย่ามัดมัดใหญ่โอ้ยบ่ขึ้น <laughs> เอาขึ้นทางหลัง <laughs> หนักแห้งอีหลี เรื่อยมือกล้องก็จนจะย่อสิขวมรถไถบ่ได้ตาลีโตนเราได้นั่นน่ะนะ อ่ารถบาวก็ปีสิบอล ค่ะบ่นี้พี่น้อง โอ้ ปาดกายหมัดเข่าตัวน่ะไปเข่านักตัวใดเห็นกับกายไปเนาะ นี่ เข่านักปะเห็นกับกายไปอีก ได้ไกลไปไกลอีกพี่น้องเอ้ย ปาน เล็บจนหักอีก ของบ่ตัดให้มันสั่นๆโลด เล็บเมื่อยมือกล้องก็หักเลย ย่อเขาสองสมัดเล็บหัก เขามันหนักโพดโพพี่น้องเอ้ย บ่มุมบ่าวก๊อปปี้ไปเอาอีกนี่ บ่าวก๊อปปี้ย่อก็จนที่มือขึ้น <laughs> อันบัดที่เขามาปั่นเขาแล้วเขาสีกะสีหายสีห้องคือกันแหละ อืม อาดพี่น้อง กำลังพากันโคนขมุกขมุมเลย โห เขามันนักเนาะก็เลยบ่ได้เอาเต็ม ยังเหลือตั้งบักหลายเติบหนึ่งนี่นี่ เอาให้ละโหลดเนาะพี่น้องเนาะ อ่า นี่บ่าวก๊อปปี้มาค้นเอาแล้ว นักก็นักได้พี่น้องเขานะ นักแห้งอีหลีล้อกระดอกกระเดี่ยพูดความนัก นี่ช่องไหลเลย หืม <laughs> เบิ่งแต่ละคน ถิ่มขึ้นไป โหจนนั้นเขาก็สิตกลงมาใส่ อืม เต็มโหลดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มันรถมันรถไทยซ้ำสินักขนาดรถเดียวนี่เนาะ อืมไป นำอืม <laughs> รถคาแล้วพี่น้อง บ่จะเอาไปกับคาเลยเนาะรถเพิ่นนี่กันนี่เนาะ รวม มันหนัก หนักโพดนันโพ ฟันอยู่เอ้า อยู่ นี่ ปาดคนรถไถออกถอยๆเลย แต่ละขั้นก็สิได้ยู่ลงไปเรื่อยๆเลยสินะนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ป้า เขามันหนักแฮงเนาะ ได้เป็นโอ้ยจนสิฮอดตันผมบ่จักพี่น้อง มือกล่องก็นำหลังเขาอยู่นี่แหละเนาะ ซอยหยังเขาก็บ่ได้ดอกไปอยู่กะ มือกล่องแห้งบ่หลายคือเขานี่ โอ้โอ้แต่ยันมันขวมแท้เนาะเขาก็ สิเขียนสิเขียนอยู่ อืมขนาดแต่ละคันสิธรรมดาบ่นั่น ป้า เสียงรถไถ รถไถจังแม่น รับน้ำหนักแห้งหลายอีหลีอีหลอ ป้าสิค่ะอีกแล้วพี่น้อง รถบ่าวก๊อปปี้นี่ อืมคันนี้เห็นกระสูง ป้า <laughs> ไหวบ่ไหวบ่ ขั้นได้ก็คืออยากฆ่าแท้ ให้ละลดให้พี่น้องเอ้ย เขาพ้นห้ำนั่นนี่แหละ โห อืม ฆ่าฆ่า ฆ่าอีกแล้ว โดนฆ่าอีกแล้วพี่น้อง มาขึ้นนั่นนี่อีกแล้ว
ไปเลยไปเลย ไป
เตรียมไข่ดอกมีกองกำลังเสริมสุกหลายพี่น้องเอ้ย
เลยแล้วก็
<laughs> อืม ขั้นใดก็ได้อยู่ นี่ มีคนอยู่หลายคันแม่นเห็ดสองคนกระเป๋าก็ปีนี่เซ็ตแท้ๆคันนาแบบนี้สิได้คุดคันนา พี่น้องเอ้ย นี่นะ นี่ก็สิได้ไปสุกโหลดซอยเขาแหละพี่น้องเอ้ย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ่าวก๊อปปี้ในเด้อพี่น้องสบายดีสบายดี